สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ดูดวงฟรีกับหมอณัชยิปซีพันล้านผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดวงความรักโดยเฉพาะนะคะ วันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าถึงสาเหตุของการเลิกลาให้ฟังนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเลิกลานะคะ มีทั้งหมด ห้า ปัจจัยด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ข้อหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ข้อหนึ่งค่ะเหตุผลที่ทำให้เกิดการเลิกลาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือการขาดความน่าสนใจค่ะ บางครั้งนะคะ เขาอาจจะคิดว่า เอ่อ แบบเรียกว่าอะไรเดียเขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยหมดความรักกับคุณแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ หลายคู่ค่ะ เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยหมดรักอีกฝ่ายแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ก็เหมือนจะเพิ่งจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้หมดรักนะคะ ความรักความเป็นห่วงทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ แต่ที่หมดไปก็คือความน่าสนใจนั่นเองนะคะ ความน่าสนใจในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอาจจะคบมาคบกันมาหลายปีแล้วค่ะ และเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ไม่ได้มีอะไรให้น่าค้นหาแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยได้ค้นพบค้นหาทุกเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาหมดแล้ว เมื่ออะไรที่เรารู้หมดแล้วค่ะ มันจะทำให้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจสำหรับเราอีกต่อไปนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมดโปรโมชั่นนั่นเองค่ะนะคะ เมื่อหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วค่ะ ความรู้สึกของเราก็จะเริ่มนิ่งแล้วนะคะ เริ่มนิ่งเริ่มเฉย ก็จะเริ่มรู้สึกแบบ อืม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้ายิ่งทะเลาะกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นถึงจุดอิ่มตัวนั่นเอง จุดอิ่มตัวของความรักนะคะ ต่างคนก็ต่างจะเฉยเมยค่ะ หรือเขาอาจจะเฉยเมยใส่เรา แต่สำหรับเราแล้วยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะควรจะทำอย่างไรดี ถ้าอยู่ในสภาวะที่เขาเนี่ยหมดความสนใจกับเราแล้วนะคะ สาเหตุที่หมดความสนใจ หมดความน่าสนใจในตัวเราค่ะ หรืออย่างที่คุณโอ๊ตปราโมทย์บอกนะคะ ว่าหมด passion นั่นเองค่ะนะคะ ถ้าในเมื่อเขาเนี่ยหมด passion ไปแล้วเนี่ยสาเหตุเป็นเพราะอะไร ทำไมอยู่ดีๆถึงมาหมด passion ได้ คบกันมาตั้งสิบปีแล้วอะวันดีคืนดีมาบอกเฉยเลยว่า ฉันเธอไม่ได้น่าสนใจสำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว ความสุขของฉันไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว อะไรพวกนี้ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยค่ะ ขาดความเชื่อมั่น ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆเลยเนอะ เพราะว่าการขาดความมั่นใจ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เลยทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะ เป็นดูเป็นคนที่แบบไม่น่าค้นหา ไม่มีอะไรให้น่าสนใจนั่นเองค่ะนะคะ อย่างที่บอกไปว่าวันเวลาการเวลาหลอมกลืนคุณสองคนค่ะ ให้เข้าด้วยกันนะคะ ตัวคุณเองค่ะ ก็แบบเปลี่ยนไปโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในช่วงเริ่มดิ่งของความรัก ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเขาเฉยเมยกับเราเมื่อไหร่นะคะ เมื่อนั้นค่ะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองเลยค่ะ ให้เป็นคนที่น่าสนใจขึ้นนะคะ อย่างเช่นง่ายๆค่ะ ที่หมอบอกไปหลายๆคลิปแล้วก็คือการปรับเปลี่ยนด้านนอกเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนทรงผมนะคะ หรือเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันค่ะ ให้ดูมีสีสันมีอะไรที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยดูไม่น่าสนใจ เพราะว่าคุณเนี่ยหมดความนับถือในตัวเองบางคนเนี่ยอยู่กับแฟนมาก ตัวติดกันมากตลอดเวลา จนเราเนี่ยไม่เหลือความเป็นตัวเองอีกต่อไปแล้วนะคะ อะไรก็คือตามเขาหมด เขาไปไหนก็ตามต้อยๆ เขาทำอะไรก็ตามต้อยๆนะคะ ตามติดเขาอย่างนี้ค่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า โอ๊ย ไม่น่าสนใจเลยอะ ฉันจะไปไหน ฉันจะทำอะไร ก็จะมีคนคนนี้คอยเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสมมุติเราไปมีรักครั้งใหม่แล้วอะครั้งนั้นจบไปแล้วนะคะ ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ต่อไปรักครั้งหน้าค่ะ คุณจะได้รู้นะคะ ว่าคุณควรจะทำตัวอย่างไร บางคนบอกโอ๊ยคลิปนี้ช้าไปแล้วหมอเลิกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บเป็นความรู้ค่ะนะคะว่า ครั้งต่อไปประสบการณ์ครั้งต่อไปคุณควรจะทำอย่างไรดีเมื่อความรักคุณมาถึงจุดดิ่งลงนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือเรียกความมั่นใจเรียกความน่าสนใจของคุณกลับคืนมาค่ะนะคะ แล้วก็ข้อสองค่ะ ขาดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน บางครั้งนะคะคบกันมานานๆค่ะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยติดต่อสื่อสารไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะสมัยนี้ค่ะมีเรื่องของ ไลน์ เรื่องของข้อความเข้ามาแทนที่การโทรนะคะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันหมอว่าการโทรคุยกันเนี่ยมันสื่ออารมณ์สื่ออะไรได้ดีกว่าการพิมพ์ตัวอักษรด้วยซ้ำนะคะ หมอเคยเลิกกับแฟนเพราะสาเหตุนี้มาแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยไม่โทรหาเลยเอาแต่ไลน์อย่างเดียว ซึ่งหมอเคยบอกเรื่องนี้ไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยตั้งแต่เรามีไลน์มาแล้วเนี่ยทำไมเราโทรคุยกันน้อยลงทำไม เป็นพิมพ์แต่ข้อความอย่างเดียวเลยล่ะเพราะบางครั้งเราเองก็จะต้องการการติดต่อการสื่อสารการเชื่อมโยงที่มันสบายใจมากกว่านี้นะคะ คือการบางทีการแค่ได้ยินเสียงอ่ะมันก็รู้สึกอบอุ่นแล้ว มันก็รู้สึกดีแล้วนะคะ แต่เขาเองก็ไม่ยอมค่ะนะคะ ก็ยังยืนยันว่าจะส่งเป็นข้อความอีกต่อไป ไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะบ่นยังไงก็คือฉันก็จะยืนยันของฉันว่าฉันจะส่งเป็นข้อความเธอจะทำไม โอเค ถ้ายังจะส่งข้อความต่องั้นก็เลิกกันไปดีกว่านะคะ ก็ไปส่งข้อความหาคนอื่นแทนแล้วกันนะคะ หมอเองก็ต้องขอตัวออกมาก่อนนะคะ เพราะเรารับไม่ได้กับสิ่งตรงนี้จริงๆ ถึงแม้ทุกวันนี้เทคโนโลยีอ่ะเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ แต่บางครั้งค่ะเราเองก็ยังต้องการอะไรที่มันเดิมๆอยู่ การพูดคุยกันเนี่ยหมอว่ามันสื่ออารมณ์ได้ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุของการขาดความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรอะไม่ได้รู้สึกว่าโน้มหน้าโน้มน้าวจิตใจเราอีกต่อไป ทุกอย่างเป็นกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับเรานะคะ ข้อต่อไปค่ะ ขาดความสมดุล เหมือนเพลงของพี่เป้วงไม้ พี่ไม้วงเป้ พี่เป้วงไม้ <laughs> นั่นแหละ วง เอ่อ เพลง เพลงของวงไม้นะคะ เพลงที่ว่ารักเราไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยรักเขามากกว่าเขารักเราด้วยซ้ำ อย่าไปคิดอย่างนี้ค่ะ แต่ละคนมีความรักในแบบของตัวเอง เราเองก็มองแต่มุมเราเนอะ ว่าเฮ้ยเราทำเพื่อเขามากขนาดเนี้ย เรารักเขามากขนาดเนี้ย เขารักเราบ้างหรือเปล่า เขาแบบอย่างนั้นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกมุมนึงค่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นการแสดงความรักในแบบของเขาอยู่ก็ได้นะคะ นี่เพราะนิสัยเขา เพราะตัวตนของเขาเป็นแบบนี้ เราอย่าไปมองว่าแบบรักเรามันไม่เท่ากันอะ มีใครมากกว่า มีใครน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าไปมองทั้งนั้นค่ะ เพราะมันจะให้เรารู้สึกเสียสมดุลในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกไม่มั่นใจค่ะ ว่า เฮ้ย เรา เราให้คุณไปเท่านี้นะ คุณก็ควรจะให้เรากลับเท่ากันหรือว่ามากกว่าด้วยซ้ำอะไรพวกนี้นะคะ อย่าพยายามไปเรียกร้องค่ะ เขาก็ทุ่มเทในแบบของเขา เราก็ทุ่มเทในแบบของเรานะคะ แต่ตราบใดที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ปฏิบัติกันเหมือนเดิมนะคะ หมอถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังโอเคอยู่นะคะ เมื่อแรกเริ่มเป็นยังไง แล้วตอนนี้เขายังเป็นอย่างนั้น ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงดีอยู่นะคะ แต่อาจจะเป็นเราที่แบบเมื่อ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เรารักเขามากขึ้นหรือว่าเราเองแบบผู้หญิงส่วนมากเนอะที่บอกว่าจะเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงส่วนมากก็มักจะเริ่มจากศูนย์ ก็เลยเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ความรักเรามันก็เลยจะเพิ่มมากขึ้น ความผูกพันมันก็จะยิ่งเข้ามาแทนที่ยิ่งเยอะมากขึ้นนั่นเอง จนทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเราก็อึดอัดนะ รู้สึกอึดอัดใจว่าแบบ ทำไมมีแต่เราทุ่มเทให้เขาฝ่ายเดียว แต่อยากให้มองเขาค่ะ แล้วก็มองย้อนกลับไป ถ้าวันแรกเขาเป็นยังไง และวันนี้เขายังเป็นของเขาเหมือนเดิม นั่นก็แปลว่าความรักเขาที่เขามีให้กับเราเนี่ยยังเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องปฏิบัติกับเรามากขึ้น หรือแสดงความรักมากขึ้น หรือบอกรักมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่คาดหวังอะไรมากค่ะ ชีวิตคุณมันจะไม่ขาดความสมดุลเลย และความรักของคุณเนี่ยก็ยังจะไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะ บางคนแบบว่ามีแฟนไม่โรแมนติกเลยอ่ะ วันเกิดนี้ คาดหวังไว้แน่นอน ต้องได้อะไรสักอย่างแน่นอน ปรากฏเหมือนเดิม นะคะ เพราะว่าแฟนคุณเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ แล้วความผิดอยู่ที่ใครคะ ปรากฏว่าไปวืดวัดงึดงัดใส่แฟนว่าแบบไม่โรแมนติกเลยอะไม่เหมือนคนอื่นเลย ความผิดอยู่ที่ใครคะ ความผิดอยู่ที่ตัวเราค่ะ เพราะเราเองเนี่ยไปคาดหวังกับเขาไว้มากเกินไป ทั้งๆที่เขาเองเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือข้อสาม ขาดความสมดุลนั่นเอง และข้อสี่ค่ะ สาเหตุของการเลิกกันนะคะ ก็คือสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปหลายๆอย่างค่ะ เช่น คุณเนี่ยต้องทำงานออกไปทำงานที่ไกล ไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งระยะทางเนี่ยมันก็เป็นผลแก่การเลิกกันแน่นอนนะคะ หรือเมื่อคุณทั้งคู่เริ่มโตขึ้นค่ะ คุณมีความรับผิดชอบมากขึ้น คุณโฟกัสเรื่องอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าความรักที่มีให้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันอาจจะรักงานมากกว่า ฉันอยากจะทุ่มเทให้กับงานมากกว่า ความรักตอนนี้สำหรับฉันเป็นเรื่องที่แบบ ธรรมดาเป็นอันดับสามด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ทุกอย่างที่เปลี่ยนไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโตขึ้นหรือว่าด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนเลิกกันไปได้อีกนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์พวกนี้อยากจะให้หันหน้าเข้าหากันไว้ค่ะ ความรักระยะไกลนะคะ ไม่ใช่ทุกคู่นะที่เฟลที่ไม่ใช่ทุกคู่ที่จะต้องเลิกกันเพราะเรื่องของความรักระยะไกล เพื่อนหมอคนนึงนะคะ อยู่กันคนละจังหวัดเลย ใกล้จะแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขายังประสบความสำเร็จเลย มันอยู่ที่คุณสองคนค่ะ ว่าจะหันหน้าเข้าหากันเชื่อใจกันไว้ใจกันได้มากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้มันก็ต้องจบต้องเลิกลากันไปนั่นเองนะคะ ข้อห้านี้สำคัญมากค่ะ ขาดความไว้ใจกันนะคะ บางคู่เอาแต่ทะเลาะกันเอาแต่ระแวงกัน เพราะเรื่องไม่ไว้ใจนะคะ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรก็ดูน่าสงสัย ดูไม่น่าไว้ใจซะหมด อาจเพราะในอดีตเขาเคยทำผิดไปแล้วรอบหนึ่ง มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่มีความไว้ใจ ไม่มีความเชื่อใจในบุคคลนี้อีกต่อไป การคบกันก็เลยมีแต่การระแวงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักเลยค่ะ ที่หลายคู่ต้องเลิกกันนะคะ บางคู่ค่ะเคยทำผิดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอีกแล้วแต่กลับกลายเป็นอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่ระแวงตลอดเวลา เมื่อคุณระแวงตลอดเวลาค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยหาเรื่องทะเลาะกับเขานะคะ แล้วบางคนค่ะเรียนก็หนักแล้ว ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ยังจะต้องมานั่งทะเลาะกับแฟนอีก ไหวไหมคะ ไม่ไหว นะคะ อันเนี้ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่หมอเจอนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สาเหตุที่เลิกกันเพราะเรื่องของความไม่ไว้ใจกันนะคะ ในเคสที่เจอแต่ละวันเนี่ย สาเหตุเนี้ยเยอะที่สุด เยอะมากจริงๆนะคะ รองลงมาก็เหมือนจะเป็นเรื่องของมือที่สาม เอ่อ ที่เขาไปมีมือที่สามเนี่ย เป็นเพราะข้อหนึ่งเลยค่ะ เพราะตัวเราเองไม่น่าสนใจ ขาดความน่าสนใจ ขาดความดึงดูด และพอความรู้สึกที่เขาหมดจากเราไปปุ๊บ มีคนใหม่เข้ามา น่าสนใจกว่า น่าตื่นเต้น น่าค้นหากว่า เขาก็เลยโยกย้ายความรู้สึกของให้เราเนี่ยไปอยู่ที่คนใหม่แทนนะคะ อันนี้ก็ย้อนกลับไปข้อหนึ่งก่อนเนาะ ลืมพูด <laughs> นะคะ แต่ส่วนข้อห้าค่ะ ก็คือเรื่องของความไม่ไว้ใจกันนะคะ เพราะเมื่อไม่ไว้ใจกันแล้วค่ะ มันก็คบกันยากอะนะ จริงๆ ถ้า ถ้าเรารู้สึกไม่ไว้ใจ ถ้าเราไม่สามารถให้อภัยได้นะคะ มันก็ยากที่จะคบกันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ คือในอดีตหมอก็เคยเจอเคสแบบนี้นะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจคนคนนี้ได้อีกเลย แต่ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ <laughs> ก็เลยมีปัญหากันตลอดเวลาที่คบกันค่ะ หมอเชื่อว่าใครหลายๆคู่ก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะด้วยความที่เราอาจจะคาดหวังกับเขามากจนเกินไป แล้วพอเมื่อเขาทำผิดค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกระแวง รู้สึกแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ รู้สึกว่าอันเนี้ยความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัย เราก็เลยพยายามจะคุกคามเขาต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็จะยิ่งตั้งกำแพงตั้งการ์ดเอ่อป้องกันตัวเขาเองขึ้นมา มันเลยทำให้อาจจะเกิดระยะห่างระหว่างคุณกับเขามากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นข้อห้าสาเหตุของการที่เลิกกันนะคะ ใครที่ฟังครบห้าข้อแล้วค่ะ แล้วบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วหมอ ยังทำได้อยู่ค่ะเก็บไว้ เก็บไว้เป็นประสบการณ์สำหรับรักครั้งต่อไปนะคะ ครั้งนี้อาจจะทำไม่ได้ อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ แต่สมมุติคุณได้กลับไปคืนดีกันค่ะ ห้าข้อนี้ เอ่อ ดูนะคะว่าเราอยู่ในหมวดไหน และก็นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆ หรือเกิดปัญหาเดิมๆอีกนะคะอันนี้ก็เป็นห้าข้อ จบลงแล้วค่ะ ห้าข้อสำหรับเหตุผลหลัก เหตุห้าข้อหลักๆเลยนะคะ ที่เด่นๆเลยสำหรับการเลิกลากันนะคะ ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองพิจารณาวิเคราะห์ตัวเองดูค่ะ ว่าเราเนี่ยอยู่ในข้อไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า นะคะ และลองเขียนมาค่ะ ว่าคุณเนี่ยอยู่ในข้อไหน และคุณคิดที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ลองเขียนมาใต้คอมเมนต์ดูก็ได้นะคะ หรือว่าเขียนใส่สมุดตัวเองไว้ก็ได้ เอาไว้อ่านว่า เออ เรา เราไม่ได้มีเวลามานั่งทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจริงๆจังๆเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เวลามาคิดเวลามาทบทวนแล้วค่ะ ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาที่กำลังอยากให้เขากลับมาเนี่ย ในอดีตมันเป็นยังไงนะคะ เพราะบางครั้งเราอยู่นะจุดนั้นเรามองไม่เห็นปัญหาแน่นอน แต่ตอนนี้ค่ะ เราถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก้าวหนึ่งแล้ว และถ้าเรามองย้อนกลับไปค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยู่ในห้าประเภทนี้เราอยู่ในข้อไหน และถ้าเป็นไปได้เราอยากจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร อยากจะ ปรับปรุงพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงในห้าข้อนี้เราอยากคิดที่จะทำอย่างไรกับมันนะคะ แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งหน้าค่ะ ดีมากยิ่งขึ้น มีสติมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ห้า ข้อนะคะ ลองดูค่ะ การเขียนการวิเคราะห์เนี่ย มันทำให้เราได้สติมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่หมอบอกค่ะ เรารักใครเรารักได้ แต่รักอย่างมีสติด้วยนะคะ ใช้ทั้งใจใช้ทั้งสมองค่ะ อย่าใช้ใจนำทางอย่างเดียวมันจะพังนะคะ ลองดูค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หมอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย